สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับ กับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง YouTube ดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น วันนี้นะครับจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงวันที่ 17-22 พฤษภาคม 2560 นะครับ เรามาดูกันว่า 7 วันนี้คนที่เกิดวันจันทร์นั้น มีสิ่งใดเป็นเรื่องเด่น มีสิ่งใดเป็นเรื่องรอง มีสิ่งใดเป็นเรื่องควรระวังนะครับ แต่อย่าลืมกติกาของเรามันแค่ 7 วันนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน สิ่งใดดีรีบๆทำสิ่งใดเสียระวังให้มากนะครับ หรือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะครับมาดูกันนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงแห่งการวางแผนเหมือนกัน โอ้คิดวางแผนอีกแล้วนะครับ คิดวางแผนการลงทุนนะครับ คิดวางแผนในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิต แต่คราวนี้แผนที่วางหรือผมมองใหม่ แผนที่วางหรือแผนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการลงทุนหรือจะวางอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นแผนที่ค่อนข้างต้องไปเกี่ยวเนื่องนะครับ กับคนอื่นด้วย มองในมุมกลับจริงๆอยู่เฉยๆเนี่ยจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตนั่นแหละครับนะครับ มาวุ่นวายในเชิงว่าต้องไปช่วยจัดระเบียบชีวิตเขาไปวางแผนชีวิตเขาไปบอกขั้นตอนเขาไปคิดแทนเขาอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆ สิ่งเหล่านี้ถามว่าเราทำได้ไหมทำได้ครับ แต่จริงๆแล้วลึกๆ เราก็จะเกิดความน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะครับ ว่าที่เราทำให้แทบตายเนี่ยมันมีอะไรไหมล่ะ มันมีประโยชน์อะไรไหมมันมีคุณค่าไหมเราได้รับเกียรติไหมเราได้รับความน่าเชื่อถือไหมหรือมันเป็นแค่หน้าที่ มันก็จะมีตัวเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความรู้สึกนึกคิดของเรานะครับ แต่ขอบอกเลยครับว่าช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกมันดึงกันนะมันรั้งกันอยู่นะครับ อยากทำอย่างหนึ่งคิดอยากทำอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้มันต้องทำอีกแบบหนึ่งช่วงนี้สิ่งที่ทำเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ เหมือนคนไม่มีเหตุผลเนาะเหตุผลมันเป็นเหตุผลส่วนตัวมากกว่าเหตุผลบนพื้นฐานของความเป็นจริงของชาวโลกของคนที่เขาคิดกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะลงทุนอะไรจะทำอะไรนะครับทำให้มันแหวกแนวเข้าไว้นะครับ ถ้าจะมองในสิ่งที่เป็นส่วนต่าง อย่าไปมองที่คนอื่นเขาปกติเขามองกันนะครับ สิ่งนั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านนะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินค่อนข้างใช้เยอะครับ มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมากเลย ต้องบอกนะครับ ว่าเป็นการใช้เงินกับการลงทุนการพัฒนา แต่ถึงจะใช้เยอะยังไงมันมีตัวเหนี่ยวรั้งใจไว้นะครับ ที่จะทำให้ท่านนั้นแบ่งรับแบ่งสู้ แต่แน่นอนครับ อย่างเช่น อาจจะต้องใช้สัก1,000นะครับ ก็จะมีตัวก้ำๆกึ่งๆใช้ทีละ500แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้การแบ่งจ่ายหรือแบ่งลงทุนอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบ่งในการที่จะต้องใช้เงินไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อของเงินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเป็นเงินซื้อของบางคนอาจจะแบบไปเห็นของแล้วแบบเอ้ยฉันผ่อนดีกว่าอย่างเงี้ยเป็นการแบ่งผ่อนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยการเงินท่านมีเกณฑ์ใช้เยอะ แล้วที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ มันมีการปิ๊งอ่ะคือไปถูกอกถูกใจไงแล้วขอผ่อนก็ได้ทยอยก็ได้อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะเงินจะมีเกณฑ์ทยอยใช้เพราะฉะนั้นอย่าใช้ก้อนโตได้ค่อยแบ่งจ่ายไปนะครับใน 7 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมีเงินเก็บไว้นะครับเพราะเงินได้จ่ายแน่ๆนะครับ เรื่องของการงานช่วงนี้หุ้นส่วนการงานดีนะครับ จะมีคนเข้ามาดูแลเอาใจใส่งานดีนะครับ การสื่อสารในงานก็ดีนะครับเขาเรียกว่าคู่ค้าก็ดีหุ้นส่วนก็ดี หรือลูกน้องบริวารที่ร่วมกันในวงงานร่วมกันเขาเรียกคลุกคลีกันมาเติบโตด้วยกันมานั้น ช่วยเหลือกันดีครับดูแลกันดีเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยในมองในมุมสองมุมคือเราดูแลเขาแล้วเขาก็ดูแลเรานะครับเน้นนะครับการติดต่อสื่อสารจะดีมากนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะครับจะพูดจะจาการสื่อสารข้อมูลข่าวสารใดๆค่อนข้างโอเคนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของวงงานซะนะครับ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่ยังโสดนะครับคบหาสมาคมกันอยู่ดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับอาจจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจนะครับเกิดขึ้นได้เช่นบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากได้แล้วเราเดาไม่ออกนึกไม่ออกหรือบางเรื่องที่เราควรจะให้แต่เราไม่ได้ให้อะไรเงี้ยครับก็จะเกิดความน้อยอกน้อยใจแล้วความน้อยอกน้อยใจนี้ไม่ใช่น้อยน้อยมันน้อยแต่มันรู้สึกมาก เรื่องเนี่ยมันเล็กน้อยนะแต่มันจะรู้สึกมากก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเราบางทีเราเคยได้รับเราอยากได้แล้วเขาไม่ให้ก็จะน้อยใจหรือบางทีเขาเคยได้รับแล้วเราไม่ให้เขาก็จะน้อยใจนะครับแต่พอดีเป็นคนวันเป็นดวงคนเกิดวันจันทร์นั้นใครที่เกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่ก็จะกรณีที่ว่าตัวท่านเองแหละ ที่จะน้อยใจนะครับก็ต้องฝากดูเอาไว้ด้วยนะ สำหรับความรักของท่านที่มีครอบครัวแล้วแหมช่วงนี้โอเคมากต้องขอบอกเลยนะครับว่าโอเคมากๆเลยอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันครับมีการทำกิจกรรมร่วมกันมีการดูแลใจใส่กันออกไปสังสรรค์กันไปพบเจอกันนะครับและกิจกรรมส่วนใหญ่นั้นจะเกี่ยวเนื่องกับลูกหรือเด็ก นะครับจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับบางทีเนี่ยคนรักหรือคนในครอบครัวแนะนำการงานดีๆมาให้นะครับหรือนำพาเหตุปัจจัยเรื่องงานดีๆมาให้อันนี้สำคัญมากเลยเนาะดีมากเยี่ยมแต่นะครับถึงแม้มันจะดีก็อย่ามั่นใจจนเหลิงนะครับเวลาจะพูดจาสื่อสารอะไรกันคนเราใช้ชีวิตครอบครัวนั้นเวลาจะพูดจาอะไรกันนะครับถนอมน้ำใจกันนิดนึงดูทางหนีทีไล่กันนิดนึงนะครับอย่าพูดทุกเรื่องที่คิดแต่จงคิดก่อนที่จะพูดทุกเรื่องนะครับจะดีที่สุดเลยนะ สุขภาพช่วงนี้นะครับต้องระวังเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ ระบบขับถ่ายที่เกี่ยวกับน้ำในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำทุกอย่างเลยนะปัสสาวะนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เหงื่อนะครับแล้วก็ กระเพาะปัสสาวะแล้วก็มีเรื่องของคอเจ็บคอนะครับมีเรื่องของมึนๆหัวอาจจะเป็นเพราะน้ำในหัวไม่เท่ากันหรือสมดุลในร่างกายมันเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยดูแลสุขภาพให้ดีและโดยเฉพาะนะครับสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษที่มีอายุเยอะแล้วกรุณานะครับตรวจดูเรื่องระบบภายในสตรีหรือ เรื่องของไส้เลื่อนผู้ชายก็ต้องไปดูเรื่องไส้เลื่อนนะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นช่วงที่อาจจะมีอาการปรากฏขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงมีส่วนที่เป็นส่วนเกินขึ้นมานะครับสุภาพสตรีก็อาจจะเป็นเรื่องของมีซีสต์หรือเปล่านะครับใครที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพภายในนานแล้วลองไปตรวจดูนะครับอันนี้สำคัญนะครับขอเตือนไว้นิดนึง นะครับโชคลาภนะครับช่วงนี้โชคลาภของคนเกิดวันจันทร์เป็นโชคลาภเล็กๆครับแต่เวลาได้มั่นคงแต่ต้องเล็กๆเป็นโชคลาภที่ได้มาราวปาฏิหาริย์คือตั้งใจไม่ได้ครับต้องแบบหมดหวังแล้วครับถึงจะได้นะครับอันนี้ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสอยู่นะครับแต่ต้องเป็นพวกเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นถ้าคุณเป็นนักลงทุนก็ต้องหาตัวเล็กๆเลยนะครับไปเล่นได้โชคนะครับ ส่วนเรื่องของการลงทุนช่วงนี้นะครับต้องลงทุนในเรื่องของความแหวกแนวแหวกแนวคนที่เขาไม่ตัวไหนที่เขาไม่สนใจกันสิ่งไหนที่เขาไม่สนใจกันสิ่งนั้นกลับเป็นโชคลาภของเรานะครับ ส่วนปัญหาอุปสรรคในชีวิตช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของ ความเผลอเรอความเลินเล่อนะครับอาจจะประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะครับหรือแม้แต่ตัวเองเกิดความหงุดหงิดใจขึ้นมานะครับหงุดหงิดใจในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองบริหารจัดการมันไม่ได้ดังใจนะครับแล้วเกิดเป็นโทสะขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นปัญหาส่วนตัวก่อเกิดเป็นปัญหายืดยาวไปในเรื่องของสังคมนะครับของการติดต่องานด้วยอันนี้ระวังหงุดหงิดถ้าหงุดหงิดนะครับทุกคนมีสิทธิ์หงุดหงิดนะหงุดหงิดได้แต่ต้องรู้แล้วก็พยายามหาวิธีหากุศโลบายส่วนตัวเพราะกุศโลบายแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนจะเดินหนีบางคนอาจจะนิ่งเงียบบางคนอาจจะขอตัวไปก่อนแล้วแต่กุศโลบายของแต่ละคนนะครับแต่ระวังเรื่องความหงุดหงิดจะเข้ามากระทบใจช่วง7วันนี้นะ ส่วนวิธีทำบุญแก้ไขผมแนะนำนะครับว่าให้ไปทำบุญถวายของมีคมนะครับถวายของมีคมนะครับสัก3ชิ้นหรือ8ชิ้นปล่อยปลาดุกสัก3ตัวหรือ8ตัวนะครับแก้เคล็ดนะครับแล้วก็ที่สำคัญประการหนึ่งถ้าสามารถนะครับทำบุญในเรื่องของทำบุญวัสดุก่อสร้างวัดไหนที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับต่างๆไปทำบุญวัสดุก่อสร้างค่าก่อสร้างนะครับก็จะช่วยทุเลาเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบไหว้พระสวดมนต์อยากจะขอพรขอโชคขอลาภแนะนำนะครับให้ไปไหว้ขอพรเทพผู้หญิงนะครับที่เขาเรียกว่าอยู่ในปางที่ปางสมบูรณ์ปางกษัตริย์หรือปางที่มีบารมีเยอะๆนะครับไปขอพรท่านอย่างถ้าเพศผู้หญิงที่ปางนี้นะครับอาจจะเป็นแม่อุมาอะไรอย่างนี้นะครับไปขอพรท่านดูนะครับก็จะช่วยท่านนั้นมีโชคลาภได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับนี่คือภาพรวมนะครับของท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันที่ 17 ถึง 22 พฤษภาคม 2560 ท่านใดชอบนะครับฟังแล้วโอเคเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามเป็นสมาชิกกดติดตามไว้นะครับแล้วอย่าลืมกดเครื่องหมายรูประฆังนะครับกดแล้วจะมีบทความใหม่จะมีข้อความเตือนไปถึงท่านสะดวกเมื่อไหร่ค่อยชมกันนะครับส่วนท่านใดอยากถามคำถามสดๆกับผมนะครับสามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook นะครับ365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับผมจะมีการไลฟ์นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.นะครับโดยจะมีประกาศแจ้งผ่านทาง Facebook ก่อนนะครับทุกครั้งนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ